สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เป็นไงคะเด็กๆปิดเทอมไปนานมากเลยนะคะ เด็กๆได้มีโอกาสอยู่ที่บ้านได้พักผ่อนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูดีใจนะคะที่ได้มาเจอกับเด็กๆนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะคะ ของปีการศึกษา 2564 นะคะ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 14 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 นะคะ ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องกล้วยน้ำว้านะคะห้องกล้วยน้ำว้านะคะ มีสมาชิกนะคะทั้งหมด 18 คนนะคะ เด็กๆมีนะคะเพื่อนๆนะคะรวมทั้งหมด 18 คน เป็นเด็กผู้ชายกี่คนเด็กๆรู้ไหมคะ เป็นเด็กผู้ชาย 11 คน แล้วก็เด็กผู้หญิง 7 คนนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆนะคะ โตเป็นที่ที่สุดของโรงเรียนนะคะ เด็กๆได้เลื่อนชั้นมาอยู่ ชั้นอนุบาล 3/3 นะคะ ห้องอะไรคะเด็กๆทราบไหมคะ ห้องอะไรคะ ห้องกล้วยน้ำว้านะคะ เด็กๆได้ อยู่ชั้นอนุบาล 3/3 ห้องกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับคุณครูเป็นอย่างดี เพราะว่าเด็กๆมักจะเดินผ่านห้องคุณครูเนี่ยทุกๆวันใช่ไหมคะครูขอแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูมีชื่อจริงว่าครูไอรัตดาสิริมาศนะคะ และมีชื่อเล่นว่า คุณครูโอใช่แล้วค่ะเด็กๆคุณครูชื่อเล่นว่าคุณครูโอนะคะเด็กๆคงจะจำคุณครูได้นะ แล้วก็คุณครูนะคะจะมีโอกาสมาเจอกับเด็กๆนะคะ ทุกๆวันนะคะ จนกว่าจะถึงเวลาที่เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนหรือว่ามาเรียนในรูปแบบของออนไซต์นะคะ นั่นคือในวันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ ห้องเรียนของเรานะคะชื่อว่าห้องกล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะเวลาเด็กๆขึ้น มาห้องเรียนเนี่ยเด็กๆก็สามารถเดินขึ้นบันไดที่ติดกับโรงอาหารได้นะคะ แล้วก็เข้าห้องกล้วยน้ำว้านะคะ ห้องกล้วยน้ำว้าของเราเป็นห้องที่กว้างโล่งนะคะ มีกระจกบานใสหน้าต่างบานใหญ่นะคะ สามารถมองออกไปเนี่ยนอกหน้าต่างเนี่ยก็จะเห็นแปลงสาธิตเกษตรสีเขียวๆนะคะสระว่ายน้ำนะคะ ที่เด็กๆอยากจะเล่นอยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเจอกับเด็กๆนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ